ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง 53% อย่าลืมกดติดตามช่อง MAOKUMA และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ สวัสดีพวกใจเกเรทุกท่านบังชื่อบังปืดนะเรียกบังปืดเลยเรียกลุงปืดก็ได้หล่อเท่ smart ปราดเปรียวเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วง บังเป็นลุงของไอ้จอร์ดี้กับไอ้เกเรซินนี่แหละ <laughs> เป็นไงหน้าเหมือนกันไหมสมัยก่อนบังรับจ้างทาสีอยู่แถวนี้แหละเนี่ยแถวนี้กูทาเองหมดเลยแต่ตอนนี้เนี่ยบังเบื่อแล้วอยากออกทะเลเต็มทีพวกเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังปืดด้วยนะวันนี้ก็จะมาผจญภัยใน Grand Piece Online 24 ชั่วโมงกันไปดูกันว่าบังนั้นจะทำอะไรในวันนี้ไปเลิกขายโรตีแล้ว
วัดสะโพกออกมา วีนาเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่โกจริง สาวบางโพนี่โกจริง เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น บอกว่าอีซูมีนะกับมีนะบังมาแล้วบัง ไอ้ปืนมันแต่งตัวอะไรวะนะเอ้ยมันจะยิงโอ้ยมันยิงบังเอ้ยมึงลักหัวคมๆใส่บังเหรอนี่กูยิงกลับด้วยบาซูก้าเฮ้ยเป็นไงล่ะก่อนอื่นบังปืดขอสวัสดีน้องๆที่เข้ามาดูและก็ขอบคุณน้องๆที่ดู part ที่แล้วและชอบบังปืดกันมากเลยอย่าลืมกดไลค์ให้บังปืดด้วยนะและเหมือนเดิมเราอยู่กับแก๊งเดิมเลยปืนปืดปาดนี่เลยเขากำลังเดินมา วันนี้บังจะไปซื้อไอ้นี่เลยเขาเรียกอะไรนะอะไรกี้กี้นะอะไรไม่รู้อ่ะ พวกนี้มันบอกว่าถ้าซื้อแล้วบังจะกระโดดได้สามารถเดินบนฟ้าได้นี่ไงเดินอย่างนี้เลยโอ้ยบังโหดจริงๆแต่พวกมึงไม่รู้เลยไงว่าบังปืนมันกระโดดได้ตั้งนานแล้วเพราะว่าบังแม่งเป็นช่างทาสีไง มึงจะพากูไปซื้อแกปโปใช่ไหมเนี่ยก่อนหน้านี้บังไปแอบซื้อมาไงเพราะว่าบังลืมอัดคลิปก็เลยต้องไปอีกรอบนึงเดี๋ยวคนดูงงว่าบังน่ะได้นี่มายังไงระหว่างที่บังกำลังเดินทางไปบังมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์นิดหน่อยเพราะว่าจอห์นดี้เนี่ยเขาฝากมาว่าใครอยากได้โค้ด100 Robux ก็สามารถเข้าดิสของจอห์นดี้หรือ MAOKUMA ได้เลยส่วนวันนี้บังก็แจกเหมือนกันเพราะว่าจอห์นดี้มาให้มาทั้ง2โค้ดเนี่ยเอาไปเลยนี่เลย Roblox gift card สุดหล่อเท่โอ้ยบังได้แจกของเขาบ้างแล้วบังได้ทำความดีแล้ววันนี้ดีใจจังเลยและแล้วบังก็เดินทางมาถึงและก่อเปรตอะไรก็ไม่รู้มีอยู่เสาเดียวบังงงมากเลยเขาบอกว่าให้บังไปปีนเลยโอ้ยมึงเห็นกูเป็นใครฮะบังเคยขายโรตีกับช่างทาสีมาก่อนนี่เลยเริ่มเลยละกันนี่มันไงมือบังเนี่ยโอ้โหยังกว่ากรงเล็บมังกรมึงจะมาดูถูกบังอย่างนี้ไม่ได้นี่เป็นไงโอ้หอบแดกเลยบัง บังหอบนี่เลยบังเก็บโบโชว์เลยละกันนะจะได้ขึ้นแบบเร็วๆไงนี่ช่างทาสีเนี่ยเขาเรียนวิชานี้กันทุกคนเลย ถ้าใครไม่เรียนเนี่ยโอ้บอกเลยว่าทาสีได้2 วันก็ตายโหงแล้วและแล้วบังก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วก็เจอกับคนออกกำลังกายอยู่บนนี้ มันจะออกทำตัวแหนอะไรก็ไม่รู้บนนี้นะแล้วมันก็จะหลอกขายบังอีกแล้วฮะแกปโปแต่บังไม่เอาเพราะบังมีแล้วบังเรียนมาตั้งแต่ชาติบังก่อนแล้วฮะไม่ได้แดกบังหรอกบังมาแค่นี้แหละบังอยากให้พวกเองรู้ว่าบังซื้อแกปโปที่ไหนเท่านั้นเองแล้วบังต้องกลับไปที่เกาะเชลทาวอีกแล้วเว้ยบังไม่ชอบเลยเกาะนั้นมีแต่ทหารได้ยินแล้วแบบบังกำลังจะเป็นลมเลยไอ้ปาดบังฝากด้วยนะพาบังไปด้วยนะมึงเป็นแก๊ปอีกแล้วโอ้ยไวกว่าแท็กซี่ก็มึงนี่แหละไอ้ปาด เร็วปื๊ดปาดนี่มึงจริงๆเลยโอ้สุดยอดไปเลย เร็วกว่านี้ก็ประตูมิติแล้วบังมานี่ไงถึงแล้วโอ้โคตรเร็วเลยโอ้สุดยอดไปเลยไอ้ปาดโอ้ยเกือบตกน้ำนะมึงก็มาส่งถึงที่เลยนะโอ้ยส่งถึงหน้าทหารโอ้แล้วกูปล่อยกูตกบันไดมึงจะฆ่าบังหรือไงไอ้เวนเหมือนเดิมวันนี้บังจะมาฆ่ามอร์แกนเพราะว่าบังยังไม่ได้ item drop จากมันเลยเป็นหน้ากากสุดหล่อเท่บังอยากได้มากเลยแต่ตอนนี้บังจะตายแล้วไอ้เวนอาร์วาดซินามูนอาเบลีโซลาอากูนจริงนี่บังยิงแม่งเลยนี่เป็นไงล่ะบังนะของจริงอยู่แล้วและบังยังใช้ผลระเบิดอยู่เลยบังว่าบังอยากจะเปลี่ยนบ้างแล้วแหละผลอันนี้มันไม่ค่อยเจ๋งเลยมีคนบอกบังว่าผลระเบิดแม่งโคตรกากเลยจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยเกมนี้ผลปีศาจไม่ตองแล้วนี่มันยุคของลากหัวขมๆนี่ใส่กระสุนเล็งแล้วก็ยิงไปเลยโอ้ไม่โดนด้วยโอ้ยนี่ขนาดเป้านิ่งขนาดนี้บังมึงยังยิงไม่โดนอีกกูละเพียจริงๆเลยปืนไม่โดนจะหมัดจะมวยก็ขวยแล้วกันเอ้ยไม่ใช่กูพูดคำหยาบบังพูดคำหยาบไม่ได้เด็กดูเยอะ ไอ้มอแกนแม่งก็โหดชิบหายหมุนจากลูกข่างเบเบดดูดิมันตบบังโอ้บังกิ้งเป็นลูกขนุนแล้วโอ้ยโอ้บังจะตายแล้วช่วยบังด้วยหัวฟูมันมาแล้วไอ้หัวฟูมันโชกสแลมบังแล้วโอ้มันตบหำบังบังตายเลยบังโดนไอ้หัวฟูโชกสแลม8 ปีกว่าบังจะออกมาได้และตอนนี้บังก็ออกมาแล้ว และตอนนี้เอามอแกนตายแล้วแต่บังไม่ได้อะไรเลยโอ้โคตรเกลือเลยโอ้ไม่เอาแล้วบังว่าบังเทพกว่านี้แล้วค่อยมาตบมันดีกว่าตอนนี้บังดูดีเลเวลยัง44อยู่เลยไอ้ปืนไก่ปาร์ตบอกว่าบังมึงต้องออกจากเกาะนี้แล้วแหละเดี๋ยวพาไปหางานดีๆทำเฮ้ยบังว่ามันน่าสนใจดีนะมีงานดีๆและเลเวลเพิ่มด้วยเนี่ยของชอบของบังเลยไปกันเรารีบไปกันเลยดีกว่าพร้อมแล้วก็ออกเรือได้ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวกูถามมึงก่อนนะไอ้ปืนมึงรู้ทางใช่ไหมผมไม่รู้ครับพี่เอาแต่ไม่เสียงมึงเปลี่ยนไปไม่รู้ครับพี่เอามึงไม่รู้ทางแล้วมึงจะพากูไปไหนวะเนี่ยไอ้เวนแล้วกูว่ากูน่าจะตายกลางทะเลแน่ๆวันนี้ไอ้ปืนบังเห็นเรือด้านหลังไม่รู้ใครตามเรามา ไม่ต้องกลัวครับพี่ไอ้นั่นเจ้าหนี้ผมเองผมติดการพนันเขาเอา ชิบหายแล้วไงมันจะมาถล่มเรือเราใช่ไหมเนี่ยใช่ครับพี่เอ้าแล้วมึงจะทำยังไงนี่ครับพี่บังว่าเราหนีไม่ทันแล้วแหละเรือแม่งเร็วชิบหายเลยไอ้บ่าวนั้นนะเราว่าเราสู้กับมันเลยดีกว่าไหมนี่จอดเลยดีกว่าเนี่ยได้ครับพี่เอาเลยครับพี่นี่วันๆมึงพูดได้แค่นี้ใช่ไหมอ๋อมันมาแล้วนะโอ้ยเฮ้ยทำไมเจ้านี้มันโหดจังเลยมันเอาลูกน้องมายิงเรือเราด้วยมึงจะบ้าเลยวะโอ้มันกล่าวตายเลยใช่ไหมเนี่ยใช่ครับพี่กูว่าตอนนี้มึงพากูมาหลงทางแล้วแหละเรากลับไปที่เชลเท้าไหมหวังว่าจะตั้งหลักใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ประเด็นคือไอ้เจ้านี่ยังตามมึงไม่เสร็จเลยนะเนี่ยเราว่าเราจอดสู้กับมันตรงนี้เลยดีกว่าเอาเลยครับพี่มันมาแล้วนะเฮ้ยมันมาโอ้มันเอาลูกกระสุนมาฝากมึงอีกแล้วนะโอ้กลัวไม่น่าจะไหวแล้วเราหนีกันดีกว่าโอ้ไม่โคตรโหดกระโดดยิงเลยเฮ้ยปืนเกาะนั้นหรือเปล่านะที่เขาบอกว่ามีงานทำใช่ครับพี่เกาะนี้แหละครับพี่ทีนี้มันคือภัตตาคารบาลาติเยใช่ไหมโอ้เฮ้ยเขามีการยิงกันเกิดขึ้นด้วยอะไรวะเนี่ยแต่บังขอไปเช็คอินก่อนละมือบังต้องอยู่ที่นี่อีกนานเลยไอ้หนุ่มบังขอทำงานที่นี่หน่อยได้ไหมได้เลยครับน้องไปล้างจานด้านบนนะไอ้ปาดบังได้งานแล้วเขาบอกไอ้บังไปล้างจานด้านบนน่ะห้องนี้หรือเปล่าวะเนี่ยกูว่าน่าจะเป็นห้องนี้แหละลองเข้าไปดูดิโอ้นั่นไงมันมีสิงล้างจานอยู่ บังได้ทำงานที่นี่แล้วสบายเลยวิธีล้างจานของบังก็คือการระเบิดพลังตรงนี้ไงและจานก็จะสะอาดทุกอันเลยแหวะบุ้มเกิดเป็นโกโก้ขันเลยเป็นไงคนด้านล่างนี่ชอบใจกระโดดเต้นกันเลยว้าวนี่เขาชอบบังขนาดนั้นเลยวะเนี่ยโอ้แล้วเขาก็ตายโหงหมดแล้วบังก็ได้เลเวลด้วยโอ้คนนี้มันโคตรเจ๋งไปเลยเทคนิคการฟาร์มแบบใหม่ map อื่นนี่ไม่มีนะเนี่ยมาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยดูดิบังฟาร์มแป๊บเดียวเนี่ยเลเวล56เลยเนี่ยน้องๆโอ้ยมันโคตรเร็วเลยยืนล้างจานทั้งวันทั้งคืนนะพอล้างจานเสร็จก็ปวดขี้แล้วก็เบ่งขี้อย่างนี้เลย บัมเนี่ยเป็นไงโอ้ยชอบใจชอบใจแล้วบังก็เดินออกมาตรงนี้เลยนี่มันเป็นเทคนิคการฟาร์มของบังเองนี่เป็นไงโอ้ยโคตรเท บังใช้เลยล้างจานครับคนในร้านเนี่ยชอบใจกันมากเลยบังใช้ขี้บังนี่แหละล้างสะอาดที่สุดในโลกแล้ว สันไหลเลยจะสู้ขี้บังปืดกูบอกเลยล้างสะอาดหมดจดไร้สิ่งสกปรกมากมาย บึ้ม เหนื่อยจริงๆเลยนะยืนล้างจานเดี๋ยวนี้มันก็เหนื่อยขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้ยกว่าจะได้เงินสักบาทนี่เลยให้เพื่อนระเบิดให้แล้วเราก็อัพ stat defense รัวๆตอนนี้บอกเลยว่าบังเนี่ยแข็งแกร่งระดับเทพเจ้าขนาดบุรุษใจเกเรยังต้องเรียกร้องหาบังระหว่างที่บังล้างจานอยู่ดีๆไอ้ปืนมันบอกว่าบังผลปีศาจเกิดโอ้ยเราต้องไปแล้วแหละนี่เป็นคลิปแรกเลยเนี่ยที่ผลปีศาจเกิดใน Grand Piece หวังว่าบังจะได้ผลโลเกียเขาบ้างนะจะได้เอาไปขายในราคาแพงๆขอเป็นผลโลเกียนะน้องนะมาถึงแล้วครับพี่ที่นี่เกาะบากี้ครับพี่ทำไมเสียงไอ้ปืนมันเป็นอย่างนั้นวะนะโอ้โหกูละเพียจริงๆเลยหนักกว่าเสียงกูอีกโอ้ที่นี่เกาะบากีเลยเนี่ยจำได้ว่ามีบอสบากีอยู่ที่นี่ด้วยแต่ไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่เดี๋ยวเขาตบกูตาย ไอ้อะไรงอเหมือนบังจะเจอผลแล้วนั่นไงโอ้โหหน้าตาอย่างกับสับปะรดนี่ผลอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยบังโดนมอนที่ตบเฮ้ยไอ้ปืนช่วยกูด้วยเฮ้ยมันตบกูแล้วกูมาแย่งผลปีศาจบ้านมันโอ้ผลสปินใช่ไหมเนี่ยโอ้โหโคตรกากเลยโอ้โหกูว่าแล้วมันทำไมมันไม่มาช่วยกูไอ้ปืน <laughs> มันไปสู้กับเจ้านี่อยู่บังไม่ไหวแล้วมึงนี่ขยันมาจริงๆเลยนะกูขอหน่อยแล้วกันนะระเบิดใส่บ้านมันเลย <laughs> นี่เอาไม่สนใจกูด้วยกูระเบิดตัวตายเลยแล้วกันนี่มันไงโอ้โหโคตรเจ๋งแล้วคนบ้าอะไรมันขี่เรือขึ้นมาบนบกมึงจะหลอนแล้วไอ้ชายเมื่อจัดการเจ้านี้เสร็จนี่เลยเราก็ได้ผลปีศาจมาแล้วเราจะเอาไปทำอะไรดี ถวายเจ้าทะเลไหมที่นี่มีเจ้าทะเลหรือเปล่าเอาผลนี้ไปลอยกระทงดีกว่านะกูว่าน่าจะดีโอเคพร้อมแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะผลปีศาจขอให้นายโชคดี3 2 1โอ้ยจ้าไปเลย <laughs> นี่เลยพาผลลงไปในน้ำบุ้ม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  กูลืมไปว่ากูว่ายน้ำไม่ได้แล้วโอ้ยกูลืมตัวเอาบังหัวทิ่มเลยเฮ้ยช่วยบังด้วยใครก็ได้ช่วยบังทีไอ้ปืนช่วยบังด้วยได้ครับพี่เดี๋ยวผมลงไปครับพี่ มาแล้ว เอ้ามึงลงมาหาแม่มึงเหรอมึงก็ใช้ผลปีศาจไม่ใช่หรือไงเอาแม่งเอ้ยตายคู่เลยทีเนี้ยพี่ฉลามจะมาแดกกูแล้วครับพี่ไม่นะครับพี่ bye bye ครับพี่ เอาโอ้มันตายต่อหน้าต่อตากูเลยแล้วทำไมฉลามไม่มาแดกกูบ้างหรือเขาไม่ชอบกูยังไงวะเนี่ยกูงงไปหมดละบังต้องออกเกมเขาใหม่เพราะว่าฉลามไม่ชอบบังแล้วบังก็ต้องกลับมาล้างจานที่นี่เพราะบังแม่งหนีเที่ยวแม่งเอ้ยโดนหักเงินเดือนเลยโอเคเอาใหม่มานั่งล้างจานใหม่แก๊บแก๊บแก๊บจุดก่อนอ้าวนี่มันไอ้ปืนนี่หว่าใช่ครับพี่ ไปตีบอสกันดีกว่าตอนนี้นะบังเลเวล92แล้วบังอยากไปตีบากี้อยากรู้ว่าบังจะได้ผ้าคลุมมันหรือเปล่าเห็นว่าผ้าคลุมมันเทเหลือเกินแต่เดี๋ยวนั้นทำไมเกาะมันแปลกๆนี่มันเกาะอะไรวะเนี่ยเกาะพอมิงกับพี่มาเลยครับพี่ เอาแล้วมึงพากูมาที่นี่ทำไมโอ้ยกูไม่ได้อยากจะมาที่นี่สักหน่อย <laughs> ไหนๆก็มาแล้วขอเชยชมหน่อยแล้วกันโอ้ยเกาะเขาสวยจังเลยทำไมมันใหญ่เอาบาสุกากูไปแดกก่อนเลยโอ้ยเขามาจะมาถ่ายรูปกับบังแล้วเนี่ยโอ้ยบัง FC เยอะโอ้มันกูยิงใส่ก่อนเลยโอ้มันต่อยบังโอ้กูนึกว่ามันจะมาขอถ่ายรูปโอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอย่างงี้โอ้กูจะตายแล้วเว้ยไอ้ปืนช่วยกูด้วยนี่เลยกระตบมันเลยโอ้ต้นไม้ล้มละเนระนาดบังไม่รอช้าขอระเบิดพลังเลยละกันนะรู้ซุปเปอร์สยาทำงานนี่เป็นไงโอ้โหของก็ดีจริงๆเลยระเบิดทีเดียวตายโหงหมดเลยเราว่าเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่ากลัวอยู่ที่นี่แล้วมันไม่ค่อยจะสงบสุขเท่าไหร่เลยแม่งจะต่อยกูอย่างเดียวเลยคนในเกาะเนี่ยนะไม่รู้เป็นหาอะไรกันสงสัยจะบ้าต่อสู้กันดูดิมันวิ่งมาอีกแล้วนะ <laughs> ไม่เอาแล้วกูไปเลยไปตีบอสบากี้กันดีกว่าไอ้ปืนได้ครับพี่หลายคนอาจจะถามว่าไอ้ปาร์ตหายไปไหนไอ้ปาร์ตเน็ตไม่ค่อยจะดีบ้านมันโดนอุกกาบาตหล่นใส่ก็เลยไม่มาวันนี้ ไอ้ลังกามาแล้วบังมาแล้วบังอยากตบบากี้มานานแล้วอยากเห็นหน้าตามันด้วยว่าหน้าตามันจะหลอกกับบังหรือเปล่าโอ้นั่นไงโอ้เขามีลูกน้องล้อมรอบเลยโอ้โหลูกน้องมันพาบาสุกาด้วยโอ้ยเอาลูกน้องมันกระเด็นเลยไอ้ปืนมันยิงอะไรเข้าไปไม่รู้กูยิงด้วยละกันเอ้ยโอ้มันยิงอะไรวะน่ะโอ้หัวลีปีเฮ้ยบอสบากีมันแยกส่วนได้มันหมุนเป็นลูกข่างเลยนะโอ้โหน่ากลัวจริงๆนี่เลยเอาบาซูก้ากูไปอีกรอบหนึ่งโอ้ไม่โดนไม่โดนดูเฮ้ยได้ใช้ได้เลยแล้วก็ใช้ระเบิดพลังลูกขี้พองล้มแล้วระเบิดใส่หน้ามาเลยนี่เจ็บไหมล่ะโอ้ยโอ้ยว่ามันหมุนโอ้มันหมุนใส่บังแล้วไม่นะบังไม่อยากตายด้วยของมันโอ้มึงนี่มันหลอยจริงๆนะกูจับยิงแมงเลยนี่เป็นไงล่ะโดนพลังบังเข้าไปนี่บังเลยหนีขึ้นมาบนหลังคาก่อนโอ้ยมันตามขึ้นมาไม่ได้ไม่เป็นไรกูระเบิดมาเลย เทคนิคใหม่ล่าสุดแสงตรงนี้มันสวยจังเลยเหมือนแสงของบังก่อนตายเลยแต่เอาบาซูก้าไปกินก่อนเฮ้ยกูจะตายแล้วบังไม่ไหวแล้ว มันดูมันหมุนดูมันหมุนโอ้มันสนุกจังเลยเนาะบังเลยล่อมันเข้ามาในบ้านเผื่อจะได้ลุมกระทืบมันสองคนแต่เหมือนมันจะกระทืบบังมากกว่าตอนเนี้ยกูจะตายแล้วเฮ้ยและแล้วมันก็โดนผลแสงของไอ้ปืนยิงเข้าที่หน้าก็ตายโหงเลยแล้วก็ไม่ drop อะไรด้วยและกูก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน <laughs> กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยเสียเวลาชีวิตบังชิบหายเลยกลับมาล้างจานที่นี่ดีกว่า บ้าบึ้มเรียบร้อย ตอนนี้บังแข็งแกร่งมากเลยล้างจานทีเดียวคนในร้านตายหมดเลยและปืนก็โดนเจ้านี่ทวงเหมือนเดิมทำไมมึงไม่จ่ายสักทีเลยให้มันทวงอยู่ได้และแล้วตอนนี้บังก็กำลังจะเลเวล105แล้วเขาบอกว่าที่นี่ล้างจานจนถึงเวล105ก็พอเย้และแล้วบังก็เลเวล105แล้วโว้ยสุดยอดไปเลยอยู่ๆไอ้ปืนก็บอกว่ามันมีของขวัญให้อีกแล้วมึงจะให้อะไรกูอีกแล้วเนี่ยโอ้ยนี่มันผลยางในตำนานของชายผู้เป็นตำนานมังกี้ดีลูฟี่โอ้ยบังนี่ชอบเขามากเลยบังอยากเป็นแบบมังกี้ดีบังปืดอะไรเงี้ยโอ้ยอันนั้นบังขอรีผลปีศาจก่อนเลยละกันนะเขาบอกว่าจะรีผลปีศาจต้องกินในสิ่งนี้มันคือโอไข่เจ้าทะเลโอ้ดึบดึบได้ด้วยโอ้น่าเกลียดน่ากลัวแต่บังจำเป็นต้องกินนะเพื่อจะได้กินผลยางแดกไปเลยละกัน พ่นใส่หน้า โอเคบังพร้อมแล้วบังอยากนี่เลยได้กินแล้วผลยางอร่อยอร่อยแน่นอนครั้งนี้แล้วบังก็จะได้มือยาวหำยาวโอ้ยของบังยาวอยู่แล้วแต่ถ้ากินเข้าไปก็น่าจะยาวกว่าเดิมนะบังว่า แล้วก็ up skill ให้พร้อมเพื่อจะได้ใช้ให้ได้ทุก skill ไปเลยสำหรับผลนี้สุดยอดแน่นอนเลยได้เวลาลอง skill แล้วไหนขอดูดิ skill E ไผ่สันยาวนี่โอ้ยมือบังยาวได้ด้วยเมื่อกี้โอ้โหโคตรสุดยอดเลยโอ้ยแล้วบังก็กลายเป็นโอ้กูกลายเป็นป่าปักเป้าเลยแล้วกูก็ตกน้ำเฮ้ยใครก็ได้ช่วยบังด้วย กูจะตายเลยมัน skill อะไรวะเนี่ยกูหมุนเป็นลูกข่างเบเบเลยเฮ้ยบักหลาบ ไม่เป็นไรบังเกิดใหม่ได้ก็บอก skill E เนี่ยใช้ได้รัวๆเลยนะอุ้ยแล้วมัน cooldown โคตรเร็วเลย skill E เนี่ยดูดิโอ้ต่อยได้รัวๆต่อยกำแพงได้รัวๆเฮ้ยสุดยอดจริงๆ skill T ก็บอกบังสามารถกลายเป็นลิงคิงคองได้นี่โอ้ยโอ้ยมาพุ่งเข้าไปในร้านไอ้ก็ต่อยเฉยเลยบังคุณรีบออกโดยด่วนเลยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยแบบนี้มึงต้องเจอหมัดโฮล่าของบังโอ้เรา ที่เป็นไงชอบใจไหมเราแต่เหนื่อยชิบหายเลยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแหกปากนี่แหละบังนะ skill C เขาบอกว่าน่าจะเป็น skill ไลเฟิลยางยืดน่าจะสุดยอดมากๆเลยบังกลับมาที่เกาะทหารอีกรอบแล้วและตอนนี้โอ้เจ้านี้ก็ยังมาเหมือนเดิมเลยโอ้แล้วมันพามาตั้งสองลำเนี่ยมึงอยากเจอหมัดยางยืดบังหรือเปล่าโอ้เรือล้มไปแล้วลำหนึ่งลำนี้เดี๋ยวบังจัดการเองนี่คนขับเรือมันจะหนีละนี่เลยไลเฟิลยางยืดแย่บึ้มเฮ้ยเป็นไงเจอของบังนี่ตายเลย <laughs> พาคนขับเรือจมน้ำตายผลปีศาจนี่มันก็เฟียเหมือนกันนะเนี่ยเป็นผลลูฟี่แต่ตอนนี้บังอยากได้ดาบไงก็เลยให้ปืนมันพามาที่นี่เขาบอกว่าที่นี่มีดาบขายเฮ้ยคนนี้หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยนี่เขาฝึกวิชาดาบอยู่ด้วยเนี่ยขอคุยหน่อยครับพี่หรือเปล่าขายดาบดาบแล้วครับไปซื้อในร้านเลยครับโอเคครับแต่ค่าบอก10,000นะครับเอ้าอะไรวะเนี่ยกูแค่ถามเฉยๆมึงจะเอาเงินหมื่นกูเลยเหรอใครให้มึงก็บ้าเลยไอ้เวนนี่เลยไอ้ปืนบอกว่ามาซื้อในนี้โอ้นี่ไงดาบคาตานะเล่มแรกของบังนี่ไหนดูที่ราคาเท่าไหร่ขอชี้ไปเลยว้าวราคา999เฮ้ยและแล้วบังก็มีดาบใช้แล้วโว้ยไอ้เราเงาหล่อเต้สามารถปาดเปียวมีดาบแล้วโว้ยนี่ฝันได้ด้วยเป็นไงว่ามันเท่เหลือเกินนี่แหละดาบเล่มแรกของบังพกไว้เฉยๆเดี๋ยวสาวก็กินแล้วเอาฮะอะไรนะครบ24ชั่วโมงในเกมแล้วเหรอโอ้จบแล้ววันนี้บังขออยู่ในเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะกับความสนุกของบังอยากให้มีต่อ EP 3 ก็ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้และอย่าลืมนะกดติดตามช่องบังด้วยจะได้ให้บังนั้นกลับมาเล่นเกมนี้อีกเจอกันใหม่ part หน้านะบังไปก่อนละ part หน้าเดี๋ยวบังจะขึ้นไปเกาะลอยฟ้าแล้วเขาบอกว่าเกาะนั้นมีของดีๆเด็ดๆเยอะเลย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป